วันนี้ วันอังคารที่ สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาหารวันนี้ เมนูเช้า ข้าวต้มทะเล เมนูเพลซี่โครงตุ๋นเห็ดหอม ผัดกะเพราหมู ผักสลัด สี่สิบห้า กิโลกรัม โดยกัลยาณมิตรพิสมัย เรืองรักลิขิต ขออนุโมทนากับลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายปาล์มบีช กัลยาณมิตรมาลี โรบิน แดง และครอบครัว กัลยาณมิตรธนิตราถมทอง โรเบิร์ต ชาร์เลส แฮนเนส และครอบครัว กัลยาณมิตรอัครพัฒน์ สาร และครอบครัว ที่ได้ร่วมถวายขนมปังโกเบต หมูหยองน้ำสลัด หนึ่งร้อยห้า ชิ้น ไก่หยองน้ำสลัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ชิ้น ขนมโมจิไส้ถั่ว สามสิบ ชิ้น ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งท่านเจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการถวายภัตตาหาร ให้กับพระภิกษุสามเณรของศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ ขอบุญบารมีนี้จงส่งผลให้ท่านเจ้าภาพทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนสารและบริวารสมบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้น ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพาน และถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ